สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็สิมาเบิ่ง ไปเที่ยวหาหลานมาเนาะจ้ะเนาะ ไปหาเก็บผักมาไว้ถ้ากิน มีหยัง ไก่สีแดง ไปเก็บผักเก็บหยังมาไว้เนาะ แล้วก็สิได้พริก โอ้ย บักพริกมา งามค่ะ
ไปเก็บไหนมาน่ะ
ขอเขา เขาให้เอา
ว่าปลูกไว้
<laughs> มันมีหม่องปลูกดอก
ว่าไปเก็บไว้หน่อย
ก็ไปเก็บ แต่เขาเจ้าว่าเก็บเอาเลยอะค่ะ นี่แหละไปเก็บมา ป๊าด เต็มกระด้งเลย ใบกะเพรา อ้ายเบิ่งติล่ะ
แกงแคบ่
เออ ยอดพริก
ห่อนึ่งเนาะ
ห่อนึ่งหยัง
ห่อนึ่งตุ่น
บักพริก บักหุ่งน้อยก็เก็บของเขามา มันตำแซ่บเด้ บักหุ่ง บักหุ่งจอ ผักกะเดา
เดี๋ยวลวกน้ำร้อนไว้อะ มันใบดอกมันจะหล่น
ผักกะเดานี่ซื้อมาเด้อจ้ะเด้อ มัดละ 20 บาท มันบ่แม่นหน้ามันเนาะ มันเลยแพงเนาะ
ลวก
บ้านอ้ายเอิ้นผักหยัง
สะเรียม
สะเรียม
This is สะเรียม
อันนี้ก็ อื้อหือ ถั่วพูกินกับตำบักหุ่งเนาะเนาะ อันนี้เนี่ยมัก ของมักนะ พี่น้องเคยกินบ่ หน่วยอันนั้นไหม บ้านเอิ้นหน่วยผักคิก ผักคิกหน่วยมันเนาะจ้ะเนาะ ต้มกินกับป่นหรือว่านึ่งใส่ปลา มันจะหวานเนาะจ้ะเนาะ เอ๊ะ ภาษาไทยเอิ้นผักอีหยังอ้วน นี่ นี่แหมที่ดอกมันเป็นปุ่มเป็นพุ่มน่ะ ผักใบคิกอะ
บ่ฮู้ว่ะ
ดอกขจรบ่ ดอกขจรบ่
บ่ฮู้เลย เพราะว่าบ่ฮู้ มันยังจะถามอยู่นี่
<laughs> แต่ว่าบ้านเอิ้นผักคิก ต้มมันสิหวาน ถั่วพู ตอนนี้บักนาว มะนาวบ้านแพ้ว เสียงปกๆ นั่นแม่นหยังเด้อ อ้วนตำบักหุ่ง <laughs> ตำบักพริก พี่น้องเบิ่งบักเขือหื้น เบิ่งว่างามเนาะ
มะเขือแจ้ มันฮ้องมะเขือแจ้
เออ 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 บักเขือแจ้นะ บ้านข้อยเอิ้นบักเขือหื้น พี่น้องเบิ่ง สดๆ
ว่าสิซ่า
20 บาทเนาะ
เออ ซ่าใส่จิ้น
อะหยังก็
ซ่าใส่จิ้นแห้ง
จะซ่าใส่จิ้นแห้ง
ย่างเรียบร้อยแล้ว
ส่วนนี้ก็ข่า ข่าแบบบ้านๆ ข่าแก่เนาะจ้ะเนาะ ดู นี่บักใหญ่
ตำน้ำพริกลาบไว้ข่าแก่
ฮะ
ข่าแก่ว่าตำน้ำพริกลาบไว้
ต้องใส่ข่าแก่บ่ มันค่อยแซ่บบ่
หอมเลย มันบ่ส้มเลย
โอ้ย สะออนผักพี่น้อง มีแต่แนวสดๆ เนาะ บักพริก ยอดพริก บักหุ่ง ใบกะเพรา
แขว้ง
อยากกินหยังวะ เห็นผักหลายๆ จั่งซี้ แบบคิดเมนูหยัง ลาบบ่
แน่นอนเลย
ผัก ดูว่าแม่นหมดเหรอ มันหมดแล้วนี่ อีหยังก่อนเนี่ย โหระพา ป๊าด งามแท้วะ นี่ อ้วน ผัก
โอ้ ละกินกับ
ผักคะ
บ้าน ผักละ
กินกับตำบักหุ่งเนาะ
ที่บ้านอ้ายเรียกชะอม
<laughs> โอ้ย พี่ พี่ มาอีกแล้ว
ขนมเนี่ย อร่อยมาก
บักลิ้นฟ้า หรือว่าบักเพกานะจ๊ะเนาะ 10 บาท โอ้ย สะออนผัก
เป็นแมลงนะ อาจจะลูน้ำพริกเน็ตๆ ใส่กันก่อน
น้ำพริกป่าที่ไปจ่อมมาน่ะ
เออ ลูน้ำพริกป่า
เออ
ใครนะ
ผักหลายๆ ก็เป็นตาแซ่บอยู่ เมนูนี่เข้าท่า ปองแลงปองแลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่หยัง ตำแต่บักหุ่ง <laughs> แซ่บบ่อ้วน อยากบ่
อยาก บ่ได้กินหลายวันละ
บ่ได้กินหลายวัน ตำซุมื้อ โกหก เธออย่ามาโกหกฉัน
ความรู้สึกไง
โอ้ ไป
ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้
มันก็แซ่บแล้ว กินยามใดก็แซ่บแน่นอน จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ๊ะเนาะ ชมผัก สดๆ รีวิวผัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ